สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการหาค่าสูงสุดต่ำสุดแบบสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ ก่อนหน้านี้จะเป็นสัมพัทธ์แต่นี้จะเป็นสมบูรณ์ครับบทนิยามบอกว่าฟังก์ชัน f ครับมีค่าสูงสุดสมบูรณ์ที่ x เท่ากับ c เมื่อ fc มากกว่าหรือเท่ากับ fx x ทุกตัวในโดเมนของ x f นะครับ มีค่าต่ำสุดสมบูรณ์เมื่อ x เท่ากับ c เมื่อ fc ของเราตัวนี้นะน้อยกว่าหรือเท่ากับ fx ครับ ทุกค่า x ในโดเมนของ f ครับ ขั้นตอนการทำของครูครูทำแบบนี้ครับเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์นั้นเน้นว่าสมบูรณ์นะครับให้หาจุดวิกฤตธรรมดาครับขั้นที่หนึ่งหาจุดวิกฤตครับ จุดวิกฤตคือการเอา f prime x แล้วเท่ากับศูนย์ครับ เอาไปพามเลยครับได้ สาม x กำลังสองลบสิบสองเท่ากับศูนย์ครับ พบว่าเอาสามหารตลอดได้ได้ x กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์ครับ แยกตัวประกอบได้นะครับเป็น x กับ x ครับหรือใช้สูตรกำลังสองสมเอ้ยผลต่างกำลังสองได้ ได้สองกับสองบวกกับลบครับแสดงว่า x เรามีค่าเป็น ลบสองกับสองครับ เราสังเกตครับว่าเขาสนใจในช่วงลบหนึ่งถึงสามครับ เรากำลังสนใจในช่วงลบหนึ่งถึงสามคำถามลบสองอยู่ในช่วงลบหนึ่งถึงสามไหม อยู่ไหมครับ ไม่อยู่ครับตัดทิ้งเพราะเรากำลังสนใจในช่วง ลบหนึ่งถึงสามนั่นเอง หลังจากนั้นครับเรามาตรวจสอบได้เลยครับตรวจสอบเลยครับเอาขอบของมันมาตรวจสอบนั่นคือเอา f ลบหนึ่งมาตรวจสอบครับ เอา f สามมาตรวจสอบครับคือเอาขอบของมันมาตรวจสอบ และเอาค่าจุดวิกฤตที่ได้ที่อยู่ในช่วงนะเอามาตรวจสอบเช่นกันครับ เอามาแทนใน fx ได้เลย fx ก็คือฟังก์ชันของเราครับ เอามาแทนเลยครับ เอาลบหนึ่งไปแทนก็เป็นลบหนึ่งกำลังสามลบสิบสองคูณอยู่กับลบหนึ่งบวกสิบเพราะฉะนั้นได้เป็น ลบหนึ่งบวกสิบสองบวกสิบ ได้ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเอ็ดครับ ถูกไหม ต่อไปเอาสามมาแทนครับเป็นสามกำลังสามลบสิบสองคูณสามบวกสิบครับ เพราะนั้นได้เป็นยี่สิบเจ็ดลบสามสิบหกบวกสิบครับ สามสิบเจ็ดลบสามสิบหกได้หนึ่งครับ เอาสองมาแทนบ้างครับสองกำลังสามลบสิบสองคูณสองบวกสิบครับ ได้เป็นแปดลบยี่สิบสี่บวกสิบครับ แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ได้ลบหกครับ นี่คือค่าที่ได้ทั้งสามตัวคือยี่สิบเอ็ด หนึ่งและลบหกครับถามตัวไหนมากที่สุด ยี่สิบเอ็ด ครับ ตัวไหนน้อยที่สุดครับ หก ครับ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปเลยครับว่าค่าสูงสุดสัมบูรณ์ คือ ยี่สิบเอ็ด ครับ ค่าต่ำสุดสัมบูรณ์คือ ลบหกครับ จบเรียบร้อย นักเรียนจะพบว่าวิธีการหาค่าต่ำสุดสูงสุดสัมบูรณ์เนี่ยง่ายกว่า โดยมีขั้นตอนการทำขั้นที่หนึ่งก็คือการหาจุดวิกฤต f prime x เท่ากับศูนย์ หลังจากนั้นดูผลลัพธ์ของค่าจุดวิกฤตที่ได้ครับ ว่าอยู่ในช่วงที่เราสนใจหรือไม่ ถ้าไม่อยู่ก็ตัดทิ้ง ถ้าอยู่ก็เก็บไว้พิจารณา เอาจุดมาแทนครับ เอาขอบมาแทน เอาขอบมาแทน แล้วเอาค่าวิกฤตที่อยู่ในช่วงของขอบของมัน ในช่วงของมันเนาะ เอามาแทนใน f(x) ครับ แล้วดูผลลัพธ์ที่ได้ว่าสูงสุดหรือต่ำสุดเป็นเท่าไหร่ ก็จะได้คำตอบของค่าสูงสุดต่ำสุดสัมบูรณ์ครับ มีเพียงเท่านี้ มีคำถามถามไว้นะครับ และเดี๋ยวจะมาตอบกัน ขอบคุณครับ